นิยายเสียงเรื่องความรักไม่ง่าย EP ที่ 3 หลังจากที่นับหนึ่งและลูกอมนั่งดื่มด้วยกันสักพัก ทั้งคู่ก็เริ่มเมา นับหนึ่งเมามาก เขา มองลูกอม เห็นลูกอมมีตั้ง3คน ไอ้อม ทำไมแกมีเยอะอย่างนี้วะ คนไหนตัวจริงวะ เขา เดินเข้าไปจะกอดลูกอม แต่ก็ไม่โดนสักที ลูกอมแกยืนอยู่นิ่งๆสิ แกทำไมเดินไปเดินมาแบบนี้พี่ตาลายหมดแล้ว ลูกอมเลยบอก พี่นับ พี่เมาแล้ว ผมก็นั่งอยู่ของผมเฉยๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ จากนั้นลูกอมก็จับมือของนับหนึ่งมาจับหน้าเขาไว้ เออ จริงด้วย อยู่ตรงนี้ สงสัยจะเมาแล้วจริงๆ ตาลายไปหมดเลยเนี่ย เอ้ย แต่ทำไม หน้านายทำไมนิ่มแบบนี้นะลูกอม ดูสิ บีบได้ด้วย แก้มนิ่มๆ ลูกอมพยายามจะดึงมือนับหนึ่งออก พอแล้วผมเจ็บหน้าหมดแล้วจะดึงทำไมล่ะ นับหนึ่งที่มองจ้องไปที่หน้าของลูกอม จะว่าไป แกนี่ ก็หล่อไม่แพ้พี่แกเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิเนี่ย ปากนิดจมูกหน่อย ปากนี่น่าจูบจริงๆเลย นับหนึ่งไม่พูดเปล่า เขาจูบไปที่ปากของลูกอม ลูกอมถึงกับตกใจ เขาพยายามผลักนับหนึ่งออก แต่ก็ไม่เป็นผล พี่ทำอะไร พี่มาจูบผมได้ยังไงเนี่ย เมาแล้วอย่าเรื้อนแบบนี้สิ นับหนึ่งที่ตอนนี้เมามาก ปากนิ่มจังเลยลูกอม จากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง เขา ผลักลูกอมไปที่พื้น แล้วก็ระดมจูบ นี่พี่จะทำอะไรผมเนี่ย ปล่อยนะ ผมเป็นน้องพี่นะ ตอนนี้นับหนึ่งเมามาก เขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขาปลุกปั้มลูกอม จนลูกอมตอนนี้ถึงกับเคลิ้มไปกับนับหนึ่ง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกัน เช้าวันต่อมา นับหนึ่งตื่นขึ้นมา เฮ้อ ที่นี่ที่ไหนวะ ทำไมเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบนี้ ยิ่งกระโดนรถ10 ล้อทับน่ะ เขามองไปรอบๆ ห้องใครวะ เมื่อคืนจำได้ ว่ามานั่งดื่มต่อที่ห้องลูกอม แต่ทำไมมันเมื่อยขนาดนี้ล่ะ แล้วลูกอมไปไหน น่าจะเป็นห้องของลูกอมนั่นแหละ นับหนึ่งคิดกับตัวเอง สักพักลูกอมก็เดินเข้ามา อ่ะ ข้าวต้มกับยา กินซะ เมื่อคืนนี้ห้าวจังเลยนี่ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นไข้แล้วด้วย นับหนึ่งพยายามนึก ทำไมพี่ถึงป่วย หรือว่าดื่มเยอะ แต่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เจ็บไปหมดเลยเนี่ย ยิ่งตรงนั้นยิ่งเจ็บ ลูกอมไม่อยากจะพูด เฮ้อ เมื่อคืนพี่ทำอะไรกับผมไว้ล่ะ สมควรโดนแล้วล่ะ เอากินข้าวกินยาซะ นับหนึ่งพยายามกินข้าวแล้วก็นึกเรื่องราว สักพักเขาถึงกับตกใจทำช้อนร่วง เฮ้ย นึกออกแล้ว เมื่อคืนพี่กับนาย ลูกอมบอก ก็ใช่นะสิ ใครเป็นคนเริ่มก่อนล่ะ ผมนะ ไม่น่าชักศึกเข้าบ้านเลย ดูสิเนี่ย แล้วอย่างนี้พี่จะรับผิดชอบยังไง นับหนึ่งเลยบอก เฮ้ย แล้วกันไปไม่ได้หรอ ต้องรับผิดชอบด้วยหรอ ลูกอมเลยบอก มันจะแล้วกันได้ยังไงล่ะ อีกอย่างพี่ก็เป็นของผมแล้ว หรือว่าพี่ไม่อยากให้ผมรับผิดชอบ นับหนึ่งนั่งคิดสักพัก โอ้ มันก็จริง พี่อ่ะ มีแต่เสียกับเสีย นายก็ต้องรับผิดชอบ แต่เฮ้ย ไม่ได้เว้ย นี่มันน้องเพื่อน ลูกอมเลยบอก ถ้าพี่คิดได้ตั้งแต่เมื่อคืน เรื่องราวมันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก ยังจะมาคิดได้อีกเหรอว่าน้องเพื่อนน่ะ เอารีบกิน ลูกไหวไหม หรือต้องให้เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ วันนี้คงไปเรียนไม่ทันแล้วล่ะ กินยาก่อนได้นอนพักต่อ ลูกอมบอก นับหนึ่งพยักหน้า พี่อะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากเลย เดี๋ยวกินเสร็จขอนอนต่อแล้วกันนะ นายอย่าปลุกแล้วกัน อ้อ โทรศัพท์อยู่นั่น อย่าลืมไลน์ไปบอก พวกไอ้อมยิ้มด้วยนะว่าวันนี้พี่ลา จากนั้นนับหนึ่งก็หลับไป ลูกอมได้แต่ส่ายหน้า นี่ เอามาเป็นภาระหรือยังไงเนี่ย เฮ้อ นอนไปซะละ จากนั้นลูกอมก็ไลน์ไปบอกเพื่อนเขา แล้วก็ไลน์ไปบอกพี่ชายว่าเขานั้นลา แล้วก็บอกว่านับหนึ่งนั้นลา ลูกอมได้แต่มองหน้านับหนึ่งตอนหลับ ไม่รู้จะเอายังไงต่อดี เรื่องแบบนี้ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นระหว่างเขากับนับหนึ่งได้ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ดันมามีอะไรกันได้ซะงั้น หลังจากที่นับหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้ว เขาพยายามคิดจะตกลงยังไงกับลูกอมดีนะ ปล่อยผ่านเรื่องนี้ ลูกอมก็คงจะไม่ยอม เขาก็เลยคุยกับลูกอมตรงๆ แล้วเรื่องของเราเอายังไงดีล่ะ ถ้าอมยิ้มรู้เข้าน่ะ พี่โดนแหกอกแน่เลย ลูกอมเลยบอกว่า งั้นก็อย่าเพิ่งบอกใคร ก็ดูๆกันไปก่อนละกัน ผมน่ะ ไม่อยากให้เรื่องนี้มันผ่านแล้วผ่านเลยไปนะ ยังไงพี่ก็ต้องรับผิดชอบผมล่ะ นับหนึ่งเลยบอก เออน่า รู้แล้ว รับผิดชอบก็รับผิดชอบสิ ก็ได้ ดูๆกันไปก่อนก็ได้ ลูกอมเลยบอก ถ้าคุยแล้วดูๆกับผมอยู่น่ะ ห้ามไปวุ่นวายกับเด็กเก่าของพี่อีกล่ะ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ผมน่ะ มีเพื่อนที่มอของพี่เยอะ ยิ่งคณะวิศวะยิ่งมีคนรู้จักผมทั้งนั้น ถ้ารู้น่ะ พี่โดนเล่นงานแน่ นับหนึ่งเลยบอก จะดุอะไรขนาดนี้ แหม เพิ่งจะตกลงคุยๆกันเอง ดูแล้วน่ะ ตอนนี้พี่ก็พยายามตัดใจอยู่ หลังจากวันนั้น นับหนึ่งและลูกก็มีความสัมพันธ์กันเรื่อยมา แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังไม่เปิดเผยหรอกนะ ส่วนนับหนึ่งเรื่องหัวใจของเขาน่ะหรอ เขาก็ต้องให้เกียรติลูกอมนะสิ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มคุยและเริ่มคบกับลูกอมแล้ว ถึงแม้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นความผิดพลาดของเขาเอง แต่การที่ได้อยู่กับลูกอมก็ดีเหมือนกันนะ ลูกอมน่ะ ทั้งน่ารัก ทั้งเอาใจเก่ง แหม รู้อย่างนี้นะ จับน้องเพื่อนกินตั้งนานละ วันนี้เขาเลิกเรียน เขาก็ไปที่คณะวิศวะเหมือนเดิม เพื่อที่จะไปหาเพื่อนของเขา พวกต้นทายฝันอาร์มและยูริก็นั่งรออยู่ เออ มาช้านะ แหม แต่เดี๋ยวนี้หน้าตาสดใสมากเลยนะ ไม่เหมือนคนอกหักเลย ยูริทักขึ้น นับหนึ่งเลยบอก อะไร ก็เป็นแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว คน friendly ไปไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แหละ แหมให้สมกับเป็นอดีตเดือนมหาลัยหน่อยสิ ต้นเลยบอก แหม ถ้าไอ้อมยิ้มน่ะ มันเข้าประกวด แกก็คงไม่ได้มาพูดอยู่อย่างนี้หรอก นับหนึ่งถึงกับทำหน้าเซ็ง อะไรวะ แหม ถ้าเทียบจริงๆนะ ไอ้ยิ้มก็ไอ้ยิ้มเถอะ เนี่ย เจออย่างนับหนึ่งไปอ่ะ ชิดซ้ายเลยจะบอกให้ ทายฝันบอก ช่างกล้าพูดเนาะ แหม ทั้งหมดไปนั่งกินข้าวที่โรงอาหารด้วยกัน นับหนึ่งก็ยังเจอกับเซฟอยู่เรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ หรือว่าจะวิ่งเข้าไปคุยด้วยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว จนเพื่อนเซฟ นินทากันว่า อีเซฟ ไอ้เดือนน่ะ ไม่สนใจมึงแล้วนะ ดูสิ มาที่วิศวะเกือบทุกวัน เมื่อก่อนนะ ต้องวิ่งมาให้มึงเห็นหน้าแล้ว ดูสิ เดี๋ยวนี้อ่ะ แค่ห่างตาก็ยังจะไม่มองเลย ว่านบอก เซฟก็เหลียวไปมอง กลุ่มของนับหนึ่ง ก็จริงอย่างที่เพื่อนเขาพูด หลายวันมานี้ นับหนึ่งไม่ได้เข้ามากวนใจเขาอีกเลย หรือว่าเรื่องที่เขาพูดที่ร้านของนับหนึ่งวันนั้น จะแรงเกินไป จนทำให้นับหนึ่งไม่อยากจะเข้าใกล้ แต่ก็ดีแล้วนี่ ไม่ต้องเข้าใกล้ก็ดีแล้ว แบบนี้สบายใจดีไม่ต้องมีคนกวน ฤทธิ์เลยบอกว่า หรือว่าเป็นแผน กะว่าจะทำแบบไม่สนใจ แล้วจะให้แกน่ะกระวนกระวายใจว่าไอ้เซฟ เซฟเลยบอกว่าแผนอะไรก็ช่างเถอะ เมื่อก่อนไม่สนใจยังไง เดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจแบบนั้นแหละ พวกนายกินต่อได้แล้ว ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องของเขาหรอก หลายวันต่อมา นี่ผมส่งพี่แค่ตรงนี้นะ ลูกอม บอกกับนับหนึ่ง รู้แล้วนะ ขอบใจมาก ตอนเย็นไม่ต้องมารับนะ เดี๋ยวพี่จะแวะเข้าร้าน ลูกอมบอก งั้นตอนดึกๆให้ผมไปรับที่ร้านหรือเปล่าล่ะ จะได้ประหยัดค่าน้ำมันพี่ นับหนึ่งพยักหน้า เป็นความคิดที่ดีมากเลย รู้ใจกันที่สุดเลยนะลูกอมเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ตั้งใจเรียนนะ อย่าลืมคิดถึงพี่ได้ล่ะ แล้วนับหนึ่งก็หอมแก้มลูกอม ชื่นใจจริงๆเลย แล้วเขาก็ลงรถไป นับหนึ่งเดินยิ้มมาหาเพื่อนๆที่โต๊ะเรียน แหม ยิ้มแฉ่งมาเลยนะ นานิทักเข้า นานิและป้อมที่มานั่งรอก่อน แล้วก็นับหนึ่งมาอีกคนนึง ก็คุยกันสักพัก อมยิ้มก็เดินเข้ามา ไอ้นับ เมื่อกี้ใครมาส่ง คุ้นๆ เหมือนว่าจะเป็นรถลูกอมนี่ ไปเจอกันที่ไหนหรอ นับหนึ่งบอก บ้าหรือเปล่า ดูผิดหรือเปล่า เมื่อกี้นั่งวินมา อมยิ้มบอก ตาไม่ได้ฝาดนะเว้ย เห็นเป็นรถลูกอมจริงๆ ช่วงนี้ลูกอมเป็นไรไม่รู้ ไม่ค่อยเข้าร้านเลย นับหนึ่งเลยบอก คงมีธุระมั้ง แหม เร็วๆ มาตั้งใจอ่านหนังสือกันดีกว่า ถามมากน่ะ นับหนึ่งพยายามบ่ายเบี่ยงไม่อยากบอกคนอื่น เดี๋ยวอมยิ้มรู้เข้าจะผิดสังเกตเอาว่าทำไมเขากับลูกอมถึงมาด้วยกันได้ หลังจากที่เรียนเสร็จ นับหนึ่งก็ขอแยกย้ายกับเพื่อนๆ ป้อมเลยถาม อย่าบอกนะว่าจะไปหาพวกไอ้ยูริอีก นับหนึ่งเลยบอก ก็ใช่นะสิ แหม ไอ้ป้อม แกก็รู้ว่าคณะวิศวะน่ะ มันลูกค้ารายใหญ่ของเราเลยนะเว้ย คืนนี้ แกไม่ต้องเข้าร้านก็ได้ เดี๋ยวฉันเข้าเอง ตอนที่นับหนึ่งกำลังจะเดินไปนั้น จู่ๆก็มีคนเรียกเขาไว้ นักศึกษา นักศึกษาคนนั้นหยุดก่อนครับ นับหนึ่งมองซ้ายมองขวา ไม่มีใครนี่หว่า เราคนเดียว นับหนึ่งเลยตะโกนถามไป เรียกผมเหรอ อาจารย์คนนั้นกำลังก้มหน้าก้มตาหยิบของที่ท้ายรถ อ๋อใช่คุณนักศึกษา ผมรบกวนหน่อยได้ไหม เดี๋ยวช่วยผมยกของขึ้นไปที่ห้องพักของการตลาดหน่อย นับหนึ่งก็เดินเข้ามาใกล้ๆ อ๋อได้ครับ ผมก็เรียนอยู่ที่การตลาดเหมือนกัน พออาจารย์คนนั้นเงยหน้าขึ้นมา นับหนึ่งถึงกับตกใจ แต่เขาก็ไม่พูดอะไร อาจารย์คนนั้นเห็นนับหนึ่งแล้ว เขาก็ตกใจเหมือนกัน แต่เขายิ้มแล้วทักทาย นับหนึ่ง นับหนึ่งนี่เอง ดีใจจังเลยที่เจอนับหนึ่งอยู่ที่นี่ พี่ไม่รู้เลยนะว่านับหนึ่งเรียนอยู่ที่นี่ด้วย นับหนึ่งไม่พูดอะไร อาจารย์คนนั้นพยายามที่จะชวนเขาคุย นับหนึ่ง เป็นอะไรไป อย่าทำเป็นไม่รู้จักพี่แบบนี้สิ นับหนึ่งเลยบอก เดี๋ยวผมช่วยยกของช่วยอาจารย์ไปไว้ที่ห้องพักก่อนละกันนะครับ มีแค่นี้ใช่ไหม งั้นผมยกขึ้นไปก่อนนะ นับหนึ่งยกของแล้วเดินจากไป นับหนึ่งคิดในใจ เจอกันได้ยังไงวะ โลกกลมเกินไปแล้ว อาจารย์คนนั้นน่ะ ก็คือเมษา คนที่เมื่อก่อนนับหนึ่งเคยรักมากยังไงล่ะ สมัยตอนที่เขาอยู่ม.6 เมษามาเป็นอาจารย์ฝึกสอน ตอนนั้นเขากับเมษาสนิทกัน แต่มีเรื่องที่ทำให้ต้องเลิกลากันไป นับหนึ่งไม่อยากจะคิดเลย ทำไมต้องมาเจอกันที่นี่ด้วย แถมยังคณะเดียวกันด้วย ไหนบอกว่าไปต่างประเทศแล้วจะไม่กลับมาอีกไง เซ็งจริงๆ นับหนึ่งรีบเอาของวางไว้ในห้อง แล้วเขาก็รีบเดินไปที่คณะวิศวะ เขารีบเดินเพราะไม่อยากจะคุยกับเมษาอีก